กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Unfaded Cloud ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดกันต่อใน หนึ่งจุดสิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจในวันนี้ของเรานะครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อคลิปที่แล้ว ว่าเราสามารถสร้างฟาร์มเหล็กได้แล้วนั่นเองอ่า เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างฟาร์มเหล็กกันนั่นเองอ่าแล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมโอเคหนึ่งเลยนะฮะโคมไฟเอาจริงๆเป็นไฟอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโคมไฟนะครับผมน้ำนะครับสองถังก็ทำไมถึงสองถังผมเอาไปทำน้ำ infinity นั่นเองจริงๆต้องใช้สี่ถังนะครับถ้าใครมีเหล็กมากพอที่จะทำสี่ถังก็ทำได้เลยนะฮะ <laughs> ผมผมเสียดายเหล็กอ่าใช่ก็เลยทำมาแค่สองถังนั่นเองเดี๋ยวทำน้ำ infinity เอาบล็อกสร้างนะครับอันนี้บล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เป็นอ่าชุดครึ่งก็ผ่อนไว้เกลือเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อไม่พอลาวานะครับหนึ่งถังอ่ากระจกใช่กระจกจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เช่นกันชุดครึ่งกระจกที่เป็นแบบแผ่นนะครับหนึ่งอัน name tag หนึ่งอันอ่า hopper สามนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วนะครับยี่สิบสี่อันขอเป็นประตูรั้วที่ไฟไม่ไหม้นะครับผมก็จะเป็นไม้จาก Nether นั่นเองไฟมันจะไม่ติดนะครับแล้วก็ trapdoor นะครับ trapdoor ก็เช่นกันนะครับขอเป็น trapdoor ที่ไม่ติดไฟก็คือไฟไม่ไหม้นั่นแหละโอเคปะก็จะเป็น trapdoor จาก Nether อย่างที่ผมเอามาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเหล็กก็ได้ถ้าทุกคนมีเหล็กมากนะ <laughs> โอเคหีบนะครับหนึ่งหีบหรือว่าจะเป็นสองก็ได้อันนี้แล้วแต่นะจ๊ะเตียงสามเตียงนะครับครบเลยและสิ่งที่เราต้องมีแน่นอนนะครับ เอ็น พี ซี สามตัวซึ่งผมก็ได้ย้ายมาเอ่อใกล้ๆกับ จุดที่ผมน่าจะสร้างแล้วเรียบร้อยนะครับสามตัวครบเลยตามด้วยซอมบี้อีกหนึ่งตัวใช่แล้วเราต้องมีซอมบี้ด้วยนะจ๊ะแล้วเราก็ต้องอย่าลืมนะรางใช่แล้วรางรถไฟนะครับผม แล้วก็ อ่าตัวรถไฟใช่ใช่ใช่เอาไปด้วยนะจ๊ะพวกนี้ก็ เป็นสิ่งจำเป็นในการลากเจ้าพวก เอ็น พี ซี เนี่ยแหละโอเคอ่าโอเคเราเอาของเลยนะครับผมเริ่มเลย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 อย่ารอช้านะจ๊ะ เอารางไปเลยดีไหมเอาไปเลยแล้วกันเนาะโอเค จะได้ไม่ลืมนะครับมาซึ่งที่ที่ผมจะสร้างผมก็คิดว่าจะสร้างตรงนี้เลยนะครับโอเคเริ่มเลยอันดับแรกนะครับผมก็ต่อบล็อกแปดบล็อกขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคแล้วก็บล็อกที่เก้าเป็นบล็อกสร้างนะครับบล็อกที่เก้าแบบนี้อ่าให้เราต่อออกมาสามแบบนี้นะครับ แล้วก็สาม อย่างนี้อ่าก็คือตรงกลางใช่ไหมต่อเดินหน้าไปสามถอยหลังอีกสามนะครับแล้วก็ข้างๆต่อออกมาสองแบบนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ล้อมขอบ ตามด้วยปิดได้เลยนะครับปิดพื้น ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราวางเตียงเลยอ่าเตียงสามเตียงรวดนี่เลย เตียงสามเตียง ตามด้วยกระจกนะครับสามอันแบบนี้หนึ่งสองสามอ่าแล้วก็โคมไฟของเราตรงกลางแบบนี้นะครับผม เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอากระจกออกมาอ่าต่อสามชั้นนะฮะสูงสาม หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับผมต่อไปเลยอ่าเว้นไว้ด้วยนะทุกคนนะเว้นอ่าทางเข้าของน้อง เอ็น พี ซี ไว้ด้วยนะครับโอเคในลักษณะแบบนี้อ่าทางเข้าของ เอ็น พี ซี แล้วก็ซอมบี้ด้วยเว้นไว้สองฝั่งเลยนะครับ เออเว้นไว้ตรงนี้เว้นเอาไว้เป็นประตูเข้าอันนี้เป็นซอมบี้นะครับซอมบี้จะอยู่ตรงนี้ เอ็น พี ซี จะอยู่อ่าตรงนี้ โอเคเราจะเว้นตรงนี้เอาไว้นะครับเป็นทางเข้านั่นเองอ๋อ ส่วนตรงนี้ปิดแบบนี้อ่า แล้วก็ปิดในลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าโอเค ตรงนี้ก็เว้นสองช่องไว้เลยนะครับก็กันเอาไว้เราจะได้ลากมาได้สองทางเลยนั่นเองโอเคนะครับจากนั้นเอาบล็อกขึ้นมา ต่ออีกหนึ่งชั้นในลักษณะแบบนี้นะครับผม ล้อมเลยล้อมเลยล้อมขอบล้อมขอบนะจ๊ะล้อมขอบไปเลย ปึ๊บแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับจากนั้นเราก็ให้ดูตรงกลางนะครับเราก็จะเว้นไว้สองบล็อกนะก็คือบล็อกไฟตรงนี้นะครับกับบล็อกอ่าพื้นปกติตรงนี้นะครับสองบล็อกนี้นะทุกคนนะที่เหลือก็ปิดไปได้เลยนะครับเพราะว่าสองบล็อกนี้นะครับเราจะแปะเป็น hopper นั่นเองอ่าใช่แล้วเราก็แปะเลยนะครับผม hopper แบบนี้อ่าโอเค ตัวนี้ก็ แปะหีบก่อนเอาหีบออกมานะครับแล้วก็แปะหีบในลักษณะแบบนี้อ่าทุบบล็อกนี้ออกตามด้วย hopper อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เราเอา ประตูรั้วออกมานะครับผมแล้วก็วางไปในลักษณะแบบนี้อ่า วางให้ครบเลยนะครับทุกด้านเลยโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไล่เปิดไล่เปิดอ่าไล่เปิดด้วยนะ เปิดไปเปิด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  เปิดให้หมดเลยนะครับจากนั้นนะครับให้เอาอ่าบล็อกอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่บล็อกสร้างเนี่ยแปะตรงกลางในลักษณะแบบนี้อ่าตามด้วยกระจกนะครับกระจกแผ่น แปะแบบนี้โอเค แล้วก็ ทุบบล็อกนี้ออก จากนั้นก็ต่อตัวขึ้นมานะครับแปะบล็อกบนกระจกหนึ่งบล็อกแบบนี้นะครับผมตามด้วยอ่า trapdoor แปะไปเลยสี่ด้านในลักษณะแบบนี้นะครับ แปะสองชั้นด้วยนะอันนี้ชั้นแรกใช่ปะอันนี้ชั้นที่สองนะครับผมอ่าให้เป็นสองชั้นในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้มัน bug มัน bug ไม่เห็นชั้นสองเฉยเลยอ๋อโอเคเห็นแล้วแบบนี้นะครับสองชั้นแล้วก็ให้เราวางลาวาได้เลยนะครับผมให้เล็งไปที่กระจกนะครับถ้ากลัวก็ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับโอเคแล้วก็เล็งไปที่กระจก วางไปแบบนี้อ่าเรียบร้อยนะครับผมเหลือน้ำแล้วอ่าข้างบนนี้เหลือแค่น้ำอย่างเดียวแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำน้ำ infinity แป๊บหนึ่งนะจะทำตรงไหนดี ตรงนี้ โอเคได้น้ำ infinity แล้วอ่าตักเลย จากนั้นนะครับให้เราวางเลยน้ำสี่มุมนะครับผม สี่มุมมุมหนึ่ง สอง สามและสี่อ่าเรียบร้อยนะครับสี่มุม โอเคแค่นี้ข้างบนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็เหลือแค่ลากเจ้าพวก เอ็น พี ซี เนี่ยเข้ามาข้างในตามด้วยซอมบี้นะครับโอเคนะครับมืดแล้วเดี๋ยวเราจะ ลากซอมบี้มาเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามืดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยลาก เอ็น พี ซี กันตอนเช้าโอเคเราจะมาเราจะมาตี name tag กันก่อนอันดับแรกนะครับอ้าวชื่ออะไรดีนะ ไม่รู้ตั้งอะไรดีตั้ง A ไปแล้วกันนะโอเคชื่อ A นะครับผมโอเคเรียบร้อยมาเรามาตามหาน้องซอมบี้กันดีกว่า น้องอยู่ไหนเอ่ยเราต้องการเราต้องการนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูทางผมแป๊บนึงนะผมขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมล่อหลอกน้องมา อ่าแล้วแล้วไงต่อ แล้วเราก็ต้องรีบปิดกระจกนะครับผมโอเคน่าจะได้น่าจะได้ ให้น้องขึ้นทางนี้ มาเจอแล้วหนึ่งตัวเสร็จแล้วอันนี้เสร็จละอันนี้เสร็จละ มาเลยครับมาเลยครับ ให้ว่องไอ้หนูให้ว่องเยี่ยมง่ายได้นะครับทุกคนไม่รู้ง่ายจริงไหมเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> โอ้ย ให้ว่องพ่อหนุ่มให้ว่อง เร็ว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  เร็วเลยครับเร็วเลยครับ เร็วเลยครับเร็วเลยครับน่ารักมากน่ารักมากมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาครับใส่ name tag มาเลยเลยนี่เสร็จมึงเสร็จกูละอันนี้มึงเสร็จกูละ มึงเสร็จกูละ สวยสวยเลยนะอันนี้สวยมากๆเลยนะครับ มาแล้ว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  ว้าวปิดไปไงก็ปิดไปไงฮ่าเป็นไงล่ะมึง มองไม่เห็นปะกระจกบังอยู่ กระจกบังอยู่ ใช่อะไรคิดว่ากระจกบังอยู่ <laughs> แล้วก็ปิดเรียบร้อยได้แล้วเหลือแค่ เอ็น พี ซี แล้วครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนมันอันตรายถึงผมจะปักท็อตสว่างแล้วก็เถอะนะครับก็เอาตอนเช้าดีกว่านะครับปลอดภัยไว้ก่อน มาได้เวลาแล้วครับได้เวลาแล้วครับลุยเลยเริ่มจากการสร้างทางด่วนก่อนนี่สร้างทางด่วน ทางด่วนสายใหม่ มา อ่าตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะออกมาตรงนี้เลยนะครับ เป็นไงทางด่วนวู้ฮู้ ดีนะผมอยาก เอ็น พี ซี มาไว้บนๆนะครับผมก็ไม่ต้องต่อขึ้นมาเยอะด้วย ดีเลยดีเลยคำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้ว <laughs> ผมเก่งไหมผมเก่งเนาะ เกิดผมเก่งเกิดนี่เป็นไงเรียบร้อยเหลือแค่ลากมาเลยโอ้ง่ายได้โคตรหมูเลยว่ะโคตรหมูเลยว่ะมาเลยครับมาเลยครับพ่อหนุ่มเท่าไหร่เนี่ยสามตัวครบครบแบบครบเลยนะอันนี้อ่าสามสิบกว่าอันนี้น่าจะถึงปะ โอเค มาถึงด้วยความสวยงามนะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้ปิดกระจกไปก่อนแล้วกันนะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับโอเคไปไปไปเอาน้องๆมากัน เสร็จกุละพวกมึงเสร็จกุละ เข้ารางก่อนเลยอันดับแรกนี่ ฉุดมาแล้วหนึ่งตัว ขอมาอีกไอ้ฉุดละสองตัว มาครับผม เดี๋ยวเข้ารางตรงนี้แล้วก็ พุ่งไปเลยนะครับ พุ่งไปเลยนะครับ ไป ไปสิ สวยมาก ไป ลุยเลย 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 yes ได้หนึ่งตัวแล้วทุกคน เดี๋ยวนะผมเอ่อเอาไงดีอะ หาบล็อกมาแปะหรือว่าไงนะ แลบหรอ เพราะว่ามันจะได้ไม่ออกมานะครับ เพราะว่าเรามีแค่สองรางไง <laughs> เรามีแค่เอ่อสองอันนะครับไอ้รถรางเนี่ยเดี๋ยวนะ เอาไงดี ผมทำสแลบก่อนแล้วกันเนี่ยสแลบปิดตรงนี้นิดนึง โอเคสแลบปิดตรงนี้อ่าฮะแล้วก็เอารางมา ฉันต้องการสวยเลย สวยมาก อันนี้สวยมาก ตามด้วยลักพาตัวอีกหนึ่งตัวอ่าเอาเข้ารางก่อนเลยแล้วกันนะ มันจะได้ไม่ไม่เดินเยอะอ่าใช่ใช่มันจะได้ไม่เดินเยอะ ไปอ่ะไม่โดน เอ้ย จะขึ้นรางเองแล้ว มาเลย มาเลย ไปเลย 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 เข้าเลย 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 เข้าเลยสิ เข้าเลยสิสัตว์ <laughs> ไม่เข้าสักที เอาไงดี อ่า แป๊บนึงนะ ทุบก่อน ทุบก่อน รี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  นี่ไงเรียบร้อย โดนละมึงโดน สวยครับ จากนั้นก็ดันไปเลยไง ดันไปเลยไง ใกล้เสร็จแล้วทุกคน อีกสองตัว อีกสองตัวนี้เสร็จก็จบเลยนะครับ มา ไป ไปเลยพนม ไปเลย ว้าวเยี่ยม เอารางมาด้วย กูห่วงรางมาก <laughs> ห่วงรถรางสุดๆ ห่วงรถรางสุดๆ ตัวสุดท้าย มาเลยครับพ่อหนุ่ม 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 ไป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 ทำงานได้แล้ว ไปทำงานได้แล้ว อุตส่าห์ให้พวกนายมีสุขี ชวีวัน สุขันชวีวีเอ้ยคืออะไรวะ <laughs> พูดอะไรกูเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เย้ครบแล้วสามตัวครบเลย ทำไมกูเก็บรถรางไม่ได้ฮัลโหลโอเค เอาบล็อกไว้ตรงนี้ ทุบปาก ปิดปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยรูปราง เสร็จแล้วทุกคน เอ้ารางกู ช่างมันแล้วกันเนาะ อันเดียว <laughs> ไม่นะ เก็บไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค เรียบร้อย เย้ เสร็จแล้วมาสัตว์แล้วมา อันนี้มันยังไม่เกิดเพราะว่า เอ็น พี ซี ยังไม่ได้นอนนะครับ มันต้องมีแอบงีบบ้าง ก็คือต้องรอตอนกลางคืนนั่นเอง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟาร์มเหล็กของเรา ง่ายดายเหมือนปอกกล้วย ส่วนตรงนี้ก็ต้องอย่างที่บอกไปนะครับ ว่าต้องรอตอนกลางคืนโกเลมถึงจะเกิดนะครับ เพราะ เอ็น พี ซี ตรงนี้ยังไม่ได้แอบนอนนะครับผม ก็ตอนกลางคืนโกเลมก็น่าจะเกิดพอดี โอเค ถ้าชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ sub กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจากตัวลายไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆครับมอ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 